กราบนมัสการหลวงพ่ออยากสอบว่าไปทำงานเจอเพื่อนบ้านพนักงานทั้งผู้หญิงผู้ชายก่อกวนคุกคามมีเจตนาทำร้ายร่างกายข่มขู่นะ ไอ้พวกก้าวร้าวเนี่ยเพิ่งแบบถ้าเผื่อซึมเศร้าก็คือทำร้ายตัวเองน้อยอกน้อยใจนะครับไอ้พวกไม่ได้ดังใจก็อาละวาดเนี่ยครับมันมีสองพวกเท่านั้นพวกกลางๆก็คือปลีก นะครับปลีกวิเวกธุระไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ก็เราช่วยแล้วไม่ได้ช่วยได้เท่านี้ คุณต้องวางใจเป็นมัชฌิมาให้ได้ครับคือเอาตัวให้รอด แล้วว่าไม่ใช่ไม่เบียดเบียนแล้วก็ไม่เบียดเบียนตัวเองกับไม่เบียดเบียนคนอื่นเนี่ยตัวนี้สำคัญมัชฌิมาตัวนี้สำคัญครับ นะครับ เดี๋ยวนี้คุณหายใจช้าๆก่อนใช้อานาปานสติพอเพราะว่า สิ่งแวดล้อมเป็นพิษ คุณจะมากรรมฐานเพื่อหนีเวทนาอย่างนี้ยากเพราะมันตื่นขึ้นมาก็ท้อแล้วเดี๋ยวต้องไปเจออีกแล้วไปที่ทำงานก็เจออีกแล้วคุณทำคุณแผ่เมตตาที่ส่วนกุศลไปเลยเพราะว่า ทำไมต้องทำอย่างนั้นคะมันลำบากใจกันเพราะอะไร เพื่อลบสัญญา ความทรงจำเพื่อไม่ให้มันติดเป็นอกุศล จำแต่เรื่องอดีตณช่วงเวลานี้อาจแสดงว่าเราเข้ามาฝึก ขันติบารมี ให้เราอดทนอดกั้น รู้หนอเนี่ยแหละครับรู้หนอที่พิเศษแล้วแต่เฉพาะตัวบุคคลคุณต้องรู้ว่า ช่วงชีวิตของคุณเนี่ยจะต้องแก้ยังไงให้กำลังใจตัวคุณเองยังไงรู้หนออันนี้ก็คือคุณถูกเพื่อนทั้งใครทั้งนั้นในหน่อยนี่คุณก็น้อยใจคุณเก็บเกินไป มันเป็นอกุศลน่ะ คุณต้องตัดทิ้งคุณต้องเรียนวิชาดับเลยสายดับเลยครับ เรียนแต่สายเกิดไม่ได้เรียนสายดับเลยคุณก็รอดยาก ต้องตัดใจนะครับสายดับขั้นแรกเลยก็คือตัดใจกลับมาเป็นปัจจุบันรู้หนอเพราะพรุ่งนี้คุณยังไม่มีกฎแห่งกรรมอะไร ตอนนี้กฎแห่งกรรมมาจากอดีตคุณจะต้องปัจจุบันเนี่ย คุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษคุณก็ต้องแก้ เพื่อมาให้มันมีผลโยงไปในอนาคต จากวางคุณอยู่ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวมันก็หลุดครับ เพราะว่ามันอยู่ในที่เดียวคุณต้องเชื่อเรื่องพระไตรลักษณ์ ความไม่แน่นอนคือความแน่นอนนะครับทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนและเปลี่ยนไปชีวิตคุณอาจจะ มาติดกับดักตรงนี้มาใช้หนี้ตรงนี้หน่อยเดี๋ยวมันจะพอคุณได้จิตคุณสงบมันจะโยนคุณ ไปที่ดีๆอาตมาผ่านมาตลอดชีวิตนะครับ อาตมามาตลอดที่โยนไปโยนมาอยู่เงี้ยแต่เราก็ไม่แน่นอนเพราะว่า เรามาสายวิปัสสนาเนี่ยคือคิดให้มีปัญญา ถ้าไปสายฌานนะครับเรียบร้อยครับหนีเข้าป่าลึกเข้าไปเรื่อยๆลึกเข้าไปเรื่อยๆครับหนีคน มันหนีไม่ได้เพราะ มันหนีความคิดตัวเองไม่ได้ นะครับ ให้เข้าใจนะ เนี่ยสองเนี่ยโยมผู้หญิงเนี่ยอย่างนี้แหละเพราะมันไม่มีทางออก มันไม่มีคนชี้นำ มาแค่พลิก mindset พลิกวิธีคิดนิดเดียวนะครับ ที่เป็นกุศลคุณรอดครับ ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม คำนี้คุณจะซึ้ง แค่คุณคลิกได้นิดเดียวเนี่ยโอ้ มืดแปดด้านมาตั้งนานทำไมท่านต้องมารับกรรมทำไมต้องไอ้นู่นไอ้นี่ฟุ้งซ่านเยอะ นะครับสายดับเนี่ยเลย ปัจจุบันเกิดดับรูปนามพระไตรลักษณ์ปฏิจจสมุปบาทเพราะเหตุนี้มีเหตุนี้จึงเกิด ดังนั้นเราไม่สร้างเหตุต่อคุณอยู่ในที่ทำงานนี่ก็ให้เขาสร้างไปคุณก็นิ่งยิ้ม อดทน ไม่เก็บมาคิดเพราะมันเป็นอกุศล กรรมฐานจะช่วยคุณตรงนี้เลย แต่คุณต้องใจเด็ดขาดหนักแน่นมีดคมตัดใจ คือต้องฝึกสายดับ ไม่งั้นมันก็เพิ่มเป็นสัญญาความจำเก็บเป็นข้อมูล ที่อกุศลอยู่ในใจตลอดนะครับ วันที่9พฤศจิกายน